สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการเกษตรในจอขอจองในใจนะคะ วันนี้เราก็ยังวนเวียนกันอยู่ที่เซ็นทรัลแลบนะคะ วันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพเป็นชาจิงจูฉ่ายนะ ที่เราเห็นจิงจูฉ่ายสดก็อยู่ข้างหน้าเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องขออนุญาตให้คนข้างๆมาแนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องปา
สวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมรายการเกษตรในจอขอจองในใจทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ดิฉันนะคะนางสาวภคพรสาธาราลัยนะคะ เป็นนักวิจัยชำนาญการทำงานเกี่ยวกับทางด้านการใช้ประโยชน์จากผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ สังกัดศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและเรือนปลูกพืชทดลอง ศูนย์วิจัยและบริการวิชาการคณะเกษตรกำแพงแสนค่ะ
ค่ะ เราขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าพี่จุ๋ม
ได้ค่ะ
วันนี้อยู่กับพี่จุ๋มนะคะ พี่จุ๋มเนี่ยดูแลเรื่องผลิตภัณฑ์ทางด้านข้างหลังเนี่ยแหละ แล้วก็ตรงนี้อยู่ที่หน้าเราก็คือจิงจูฉ่าย
ค่ะ
ฮิตมากเลย มีสรรพคุณทางยาหลายอย่างเลย มีสรรพคุณอะไรบ้างคะเกี่ยวกับจิงจูฉ่าย
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ สมุนไพรจิงจูฉ่ายเนี่ย ฟังชื่อแล้วดูแปลกๆใช่ไหมคะจริงๆแล้วสมุนไพรของของของไทยนี่แหละนะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ โอ้เหมือนชื่อเหมือนจีนๆเนาะ
ใช่แต่ว่ามีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนค่ะ
อ๋อ
เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ
ถึงว่า
เป็นเหมือนเขาเรียกว่าสรรพคุณทางหยินนะคะทางของจีนจะเรียกว่าหยินเนาะ
ค่ะ อ่าโอเค
มีสมุนไพร เป็นทางฤทธิ์เย็นก็คือช่วยปรับสมดุลในร่างกายของเรา เวลาเราทานเข้าไปเนี่ยจะช่วยแก้ไข้ปรับสมดุลในร่างกายของเราทำให้เราแก้ร้อนในบำรุงเลือดนะคะ
อื ม
ฟอกเลือดบำรุงปอดนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือในใบของจิงจูฉ่ายเนี่ยจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ เป็นสารกลุ่มไลโมนีน
อ๋อ
ซิลินีน ตรงเนี้ยจะช่วยในเรื่องของความดัน ทำให้ระบบเลือดของเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีนะคะ สามารถลดความดันได้นะคะ
อ๋อ ถึงว่ามีเสียงลือเสียงเล่าอ้างทางด้านความดันกันมาอย่างยาวนานเลย
ใช่ อีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยค่ะ ก็คือเวลาที่เรามีงานเลี้ยงหรือทานมื้อหนักๆ
ค่ะ
บางทีเราเจอหมูกระทะหรือว่าบุฟเฟ่อะไรเนี่ยนะคะใช่
เออ โดนไปเยอะอืม
ชาจิงจูฉ่ายเนี่ยนะคะ จะช่วยในเรื่องของการขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ เพราะว่าเขามีน้ำมันหอมระเหยนะคะ เวลาที่เราทานมื้อหนักๆเนี่ยสามารถที่จะทานชาร้อนๆช่วยได้เลย
อืม อ๋อตบท้าย
และอีกข้อ
ตบท้าย
ใช่อีกข้อที่สำคัญที่เป็นวัตถุประสงค์หรือว่าเราสนใจมากๆเลยก็คือช่วยในเรื่องของการยับยั้งการขยายตัวของเซลล์มะเร็งได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ใช่ๆ มีช่วงหนึ่งฮิตมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เลยเป็นที่มาที่ว่ามาถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ทำไมถึงเลือกมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะ
จริงๆแล้วนะคะ เกิดจากว่ามีงานวิจัยของประเทศญี่ปุ่นนะคะ พบว่าจิงจูฉ่ายเนี่ยสามารถยับยั้งการขยายตัวของเซลล์มะเร็งได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งงานวิจัยตัวนี้ตีพิมพ์ตีพิมพ์เป็นผลงานวิจัย แล้วก็มีนักวิจัยของศูนย์เราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตเอ่ยนามนะคะก็คือ
ได้เลยค่ะ
ดอกเตอร์สุรัตน์วดีจิวจินดาค่ะอาจารย์ได้ทำวิจัยร่วมกับญี่ปุ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
ถึงงานวิจัยของจิงจูฉ่ายในการยับยั้งการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง
ค่ะอืม
ทำให้เราสนใจที่จะมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งเริ่มแรกเนี่ยเราพัฒนาเป็นในรูปของชาเป็นแบบซองก่อนนะคะ
อ่า
แล้วก็จำหน่ายในช่วงงานเกษตรกำแพงแสนประมาณปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อ๋อโอ้ขายมาอย่างยาวนานเลย
ตัวนั้นก็คือ ใช่ขายดีได้รับความสนใจแล้วก็เสร็จงานเกษตรกำแพงแสนแล้วก็ยังมีคนโทรมาซื้อมากมายทำให้เป็นไอเดียว่าไม่ได้ละ คืองานวิจัยของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่าใบสดเนี่ยมีคุณค่าสามารถยับยั้งการขยายตัวของเซลล์มะเร็งเซลล์มะเร็งได้
ค่ะ ค่ะเออ ค่ะ
ทีนี้เราทำในรูปแบบชาเนี่ยก็เลยแบบเราควรจะศึกษาวิจัยว่าถ้าเป็นในรูปแบบชาแล้วยังมีสรรพคุณตรงนี้อยู่หรือเปล่านะคะ
อ๋อ อ๋อได้ศึกษาเพิ่มเติมมาแล้ว
ใช่ ทำให้เราเนี่ยได้รับโครงการวิจัยจากทุนอุดหนุนวิจัยจากสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดทำให้ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชาจิงจูฉ่าย
ค่ะ
เพื่อให้มันมีคุณประโยชน์
อืม
แล้วก็ยังมีสารสำคัญอยู่ค่ะ
อาผ่านกรรมวิธีที่ยังรักษาพวกสารต่างๆไว้ได้อย่างดีเดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีทำด้วย
ก็เลยเป็นที่มา ใช่
เดี๋ยววันนี้พี่จุ๋มจะเปิดเผยให้เราดูเลย อันทีนี้มาถึงช่วงเวลาของการทำชาบ้างค่ะพี่จ๋าพี่จุ๋มทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับกระบวนการทำชานะคะปกติเราทานชาเนี่ยเราจะเอาซองชามาชงในน้ำร้อนใช่ไหมคะซึ่งน้ำร้อนเนี่ยแหละค่ะจะเป็นตัวที่ช่วยสกัดสารต่างๆออกมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้ชงนานเลยนะคะ เราชงแป๊บเดียวแค่ประมาณสามนาทีเราก็เอาออกแล้วใช่
อ๋อเขย่าเขย่าออกใช
เพ่ราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของการทำชาก็คือจะต้องทำแล้วให้ชาที่เป็นใบแห้งๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ยังมีสารสำคัญเหลืออยู่ไม่ใช่หายไปหมดแล้วนะคะ
อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องทำแล้วทำให้เวลาที่เราชงเนี่ยสารออกมาได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นกระบวนการแรกเลยก็คือกระบวนการนวดชาค่ะ
อืม โหตอนนี้ได้กลิ่นก็คือหอมมากเลยนะมีกลิ่นหอมของจิงจูฉ่ายออกมา
อ๋อค่ะ ซึ่ง ใช่กระบวนการนวดชาเนี่ยเราจะใช้ไฟอ่อนๆเลยนะคะเราจะไม่ให้ความร้อนเนี่ยทำลายสารสำคัญของเรา
ค่ะ อื
แต่กระบวนการนวดชาเนี่ยเราจะเอาใบของใบพืชหรือใบที่เราจะทำชาสมุนไพรเนี่ยค่ะ
ม อืม
ไปนาบกับกระทะด้วยไฟอ่อนๆทำให้เซลล์มันแตกทำให้มันช้ำ
ได้กลิ่นออกมาเลยได้กลิ่นออกมาแรงกว่าตอนแรกเลยอะ
อ่า อ๋อเวลาที่เซลล์มันแตกหรือมันช้ำแล้วเนี่ยค่ะพอที่เราอบแห้งเสร็จแล้วเนี่ยเราไปชงอ่ะสารสำคัญมันจะออกมาได้ดีค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อโอ้ได้กลิ่นหอมเลย
แล้วก็ เป็นกระบวนการนวดชาต่างๆเขาก็จะมีกระบวนการนวดแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเราทำในห้องแลบจริงๆจะเป็นกระทะใบใหญ่ๆเลยนะคะ
อ๋อ อ๋ออันนี้เอาเป็นสาธิต
อันนี้เราเอามาสาธิต
โอเค
ก็อาจจะเป็นกระทะเทฟลอนเล็กๆนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
นวดจนให้รู้สึกว่ามันช้ำสารสำคัญต่างๆออกมาเคลือบอยู่ที่ผิวของใบนะคะ
อืม
ก็นวดไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ
ค่ะเท่าไหร่ถึงจะรู้ว่าพอแล้วคะพี่จ๋าพี่จุ๋ม
หมายถึงว่ามันจะมันจะเป็นสีช้ำๆนะคะ
อ๋อ
แล้วขนาดไฟที่รู้สึกว่าไม่ร้อนเกินไปที่มือเราสามารถทนได้นะคะ
อ๋อ โอเค
ก็จะประมาณนี้ใช่ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
หลังจากที่เรานวดเสร็จแล้วนะคะ รู้สึกว่าช้ำและเซลล์แตกและเราก็เอาไปทำให้แห้งด้วยการอบค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งกระบวนการอบเนี่ยนะคะ
อ๋อ
ถ้า เราอยู่ในห้องปฏิบัติการเนี่ยเราก็จะใช้ตู้อบลมร้อน ซึ่งเราสามารถควบคุมอุณหภูมิได้นะคะ
ค่ะ นี่ อันนี้คืออันที่เสร็จแล้วนะคะ
ใช่แล้วก็จะไปอบให้แห้งค่ะ อบแห้งที่ความชื้นไม่เกินสิบองสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอเค
หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะแห้งแล้วก็สามารถบดออกมาเป็นผงแบบนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะไปทำอะไรต่อคะ
เราจะยังไม่บรรจุซองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหัวใจหนึ่งที่จะ
อืม ค่ะ
ทำให้เวลาที่เราทานชาเนี่ย มันจะมีกลิ่นหอมๆนะคะ
อ้อ
เพิ่มสุนทรียรสในการทานชานะคะ
ค่ะ
จะต้องมาผ่านกระบวนการคั่วชาอีกรอบหนึ่งนะคะ
อ๋อ เราก็จะต้องเทลงไป
ใช่ค่ะ เราจะใช้ความร้อนปานกลางนะคะ อันนี้สูงกว่าตอนที่เรานวดได้นะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวปาเทเพิ่มให้หน่อยนึงนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค
เราก็จะคั่วความร้อนปานกลาง
ค่ะ
อันนี้จะ
โอ้ได้กลิ่นหอมออกมาเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ จะช่วยทำให้เวลาที่เราทานเนี่ย มันมีกลิ่นหอมๆของชาออกมานะคะ
อ๋อนี่หอมทะลุเมตรเลย
ถ้าเราไม่ผ่าน ใช่ ถ้าเราไม่ผ่านกระบวนการตรงนี้ค่ะ เวลาเราทานเนี่ย เราชงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยหอมนะคะ
อ๋อ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นการทำให้กลิ่นเพิ่มขึ้น
ใช่ แต่เราจะไม่ใช้ความร้อนสูงมากนะคะ
ค่ะ
พอเราคั่วใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีพอค่ะ
อ๋อ
หลังจากเสร็จตรงนี้เราก็สามารถที่จะบรรจุซองชาเอาไว้ชงทานได้เลยค่ะ
อ๋อ นี่คือความลับนะคะของชาจิงจูฉ่ายที่นี่นั่นเอง แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็จะมีเครื่องทำ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้เราสาธิตให้ดูแบบนี้ก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราได้ดูวิธีทำมาแล้ว ถ้าเกิดว่าคนสนใจอยากจะซื้อกลับไปรับประทานเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ติดต่อได้ที่ไหนคะพี่จุ๋ม
ค่ะ สำหรับชาจิงจูฉ่ายของเรานะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อได้ผ่านทางเพจของศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและเรือนปลูกพืชทดลองนะคะ หรือโทรที่ ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม เก้า เก้า
ค่ะ
หรือถ้าใครที่เดินทางมามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะซื้อหน้าร้านได้เลยนะคะ จะมีที่เรือนเกษตรอภิรมย์ของคณะเกษตรกำแพงแสนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ร้านอีเกียของคณะวิศวะกำแพงแสนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนั้นถ้าเกิดอยากซื้อออนไลน์ ติดต่อมาได้ที่เพจนะคะ นอกจากจะเพจของพี่จุ๋มแล้ว ก็ยังมีเพจของมหาวิทยาลัยด้วยคือ
ค่ะ
เค ยู เค พี เอส Premium Outlet นะคะ
ใช่
สามารถติดต่อซื้อแล้วแต่ช่องทางไหนสะดวกได้เลยนะคะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยไว้ด้วยนะคะ มีทั้ง
ใช่ค่ะ
งานวิจัยออกมาแล้วนะคะ รับรองมาจากงานวิจัยที่ได้ศึกษาผลิตภัณฑ์ศึกษาผลมาอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็เก็บคุณค่าทางสารอาหารไว้อย่างได้ครบถ้วนเลยนะคะ ถ้าเกิดสนใจก็ฝากผลิตภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนของเราไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จุ๋มเป็นอย่างสูงนะคะแล้วก็
ค่ะยินดีค่ะ
ใครสนใจอย่าลืมผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ กับรายการเกษตรในจอขอจองในใจแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ